คนเรามีสิทธิ์ปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีได้ไหม ได้สิครับ ก็เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ ผมคนหนึ่งล่ะ ที่เมื่อก่อนเป็นคนไม่ดี แต่แล้วกลับใจ หลายคนคงไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็มาดูเรื่องของผมสิครับ สวัสดีครับ ผมถนอมศักดิ์จิตพลหรือเล็ก ทำไมต้องแนะนำตัวเหรอครับ ก็ผมเป็นคนดังในโรงเรียนสิครับ
พี่เล็กเหรอครับคุยอันดับหนึ่งเลยเหรอครับ
ไอ้น้อง พี่ขอขนมหน่อยน้อง มองหน้า ดังแบบนี้แหละครับ หลายคนคงอยากถามผมว่าผมไม่อายบ้างเหรอ ไม่อายหรอกครับ ดีเสียอีก อยากให้ถูกไล่ออกด้วยซ้ำ เบื่อโรงเรียนครับ จนวันหนึ่งครูตั้มฝ่ายปกครองก็เรียกผมไปพบ
สวัสดีครับครู ตามเรียกผมมาพบทำไม
อมที่ครูเรียกเธอมา ครูจะเตือนเธอทำไมเธอถึงชอบฝืนกฎระเบียบโรงเรียนมากนัก
พื้นระเบียบยังไงครับครู
ยกล้อแยกขนมน้องกินตัวสิมันผิดระเบียบไหมถนอม
เรื่องของผมครูไม่ต้องมายุ่งหรอกมีหน้าที่สอนก็สอนไปเถอะ
เออครูต้องอบรมเธอต้องเข้มงวดกับเธอ
ครูจะเอาอะไรนักหนากับผมครับจะลงโทษผมเหรอครับตีพักการเรียนหรือจะไล่ออกเหรอ
ครูเรียกเธอมาเพื่ออบรมเธออยากให้เธอเป็นคนดีครูจะตีเธอทำไม
ผมเป็นเด็กไม่ดีครูยังจะให้โอกาสผมอีกทำไม
ถ้าเธออยากรู้มองภาพข้างหลังเธอสิ ครูให้โอกาสเธอเสมอเพราะครูจะสอนให้เธอเป็นคนดี ให้ได้เพื่อพระองค์ท่าน
เฮ้ย เมื่อไหร่สามตัวมันจะมาสักที เฮ้ย เอ้าครูทำอะไรอยู่วะ
กำลังวาดภาพนี้อยู่น่ะ
ไหนวะภาพ
เป็นภาพที่เรารักมาก ท่านเป็นแบบอย่างที่ดี เราอยากเป็นคนดีเหมือนพระองค์ท่าน
ตั้มก็บอกว่าจะสอนให้เราเป็นคนดี แล้วเราจะทำไงให้เป็นคนดีล่ะภู
พยายามทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมและรู้จักหน้าที่ตัวเองสิ
ครูครับให้ผมช่วยถือไหมครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อ มอบต้นไม้สามร้อยต้นให้โรงเรียนปลูกเหรอคะ
เฮ้ยนายเราช่วยครูปลูกต้นไม้กันดีไหมวะ
เอาโอเลย เอาสิ
เออ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไป
ในที่สุดผมก็ได้รู้ว่าการเป็นคนดังในทางไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราควรเป็นคนดีในสังคมเพื่อตัวเรา เพื่อสังคม และเพื่อพระองค์ท่าน ผมขอเป็นคนดีเพื่อพ่อนะครับ ในหลวงของผม